ละครเรื่องสามีตีตราตอนนี้กำลังเข้มข้นเหลือเกินนะครับ
ค่ะ
ความคิดเห็นของท่านผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เบอร์นี้นะครับวันนี้ฮะ
ค่ะหลายคนก็พูดถึงกันมากเลยทีเดียวนะคะประเด็นที่หลายคนที่ชมเมื่อคืนนี้แล้วก็พูดถึงในขณะนี้อยู่เนี่ยนะคะก็คือในเรื่องของความแตกต่างของผู้เป็นแม่นี่แหละค่ะระหว่างแม่เนื้อแพรแม่ของพระเอกซึ่งรับบทโดยพี่ตั๊กมยุราเรียกว่าแม่ออกมาเนี่ยปกป้องลูกนะคะซึ่งแตกต่างจากแม่พวงหยกแม่ของนางเอกซึ่งรับบทโดยพี่นกจริยานะคะก็ดูเหมือนว่าอยากให้ความรักของลูกเนี่ยไม่สมหวังค่ะรวมไปถึงเรื่องราวความรักของพี่สุดกับกั้งด้วยที่ทำให้คนดูเนี่ยสงสารแล้วก็ปวดใจ
อืม ครับ
เหลือเกินเนี่ยนะคะกับคู่นี้ค่ะโดยเฉพาะบทพูดของพี่สุดที่บอกว่า คำว่ารักมันจะพอสำหรับเราหรือเปล่านะคะ
โอ้โห
โอ้โหเมื่อเมื่อคืนดูเนี่ยก็สะดุดคำนี้นะคะ
นี่นะฉากนี้ใช่ไหม
อืม
ว่าคำว่ารัก มันจะพอสำหรับเราหรือเปล่า
ค่ะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็บอกว่าบทของกั้งเนี่ยนะคะตอนนี้ก็มีการพัฒนาของตัวละครตัวนี้ก็คือว่าจะไม่วีนสักเท่าไหร่ละจะนิ่งมากขึ้นนะคะแม้ว่าจะถูกสายน้ำผึ้ง กวนอารมณ์ก็ตามนะคะพลอยเองก็ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสละครตอนนี้บอกว่าโหตอบรับดีมากสาวๆหลายคนบอกว่าเป็นไอดอลเลยทีเดียวนะคะแล้วก็บอกว่ากั้งมีแต่เงินแล้วก็ขี้เหวี่ยงวีนพลอยก็บอกว่าบทของกั้งก็ต้องอดทนหลายอย่างแต่ก็รักพิสุทธิ์มากจริงๆแล้วก็ตอนที่แสดงฉากออดอ้อนงอนง้อเนี่ยนะคะเธอก็ได้ใส่ความเป็นตัวเองลงไปด้วยนะคะ
ฮะ
ก็ตอนแรกเนี่ย มีผู้หญิงเข้ามากรี๊ดกรี๊ดแบบ กรี๊ดแล้วก็ขอถ่ายรูปแล้วก็แบบฮิฮาฮิฮาอะไรเงี้ยพลอยก็แบบเรานึกว่าเราเป็นณเดชน์ เกิดมาไม่เคยมีผู้หญิงมากรี๊ดเยอะขนาดนี้แบบคือเหมือนว่ามาสุก็แบบขอถ่ายรูปนะคะยิ้มยิ้มยิ้มหัวเราะหัวเราะตอนนี้กรี๊ดแบบ กรี๊ดเหมือนแฟนแฟนเพลงเกาหลีอ่ะแล้วเราแบบหุยภูมิใจ <laughs> แต่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะแบบดีใจมากที่ทุกคนแบบเออมีความสุขกับการชมละครอะไรเงี้ยคือตัวกั้งนี่มันก็เขาจะมีอะไรคล้ายๆพลอยแต่ว่าพอยอมรับว่าเรื่องนี้ตอนฉากพวกกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยพลอยก็ใส่ความเป็นพลอยไปด้วยอะไรเงี้ยแบบในมุมมุมของเราซึ่งคนไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยเพราะว่าพอรู้สึกว่า คุณพิสุทธิ์เขาเป็นคนขี้อายเขาเป็นคนเขินแล้วก็ในบทเนี่ยเขาเขียนว่ากั้งต้องเป็นคนเข้าหา เรื่องของกั้งนี่คือต้องอดทนมากเพราะว่าอดทนแบบ นับหนึ่งถึงล้านอ่ะอืมต้องนับหนึ่งถึงล้านอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องไม่วู่วามค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันที่
ครับ
ยี่สิบ มีนานะคะเดี๋ยวพลอยจะมาพูดคุยกับเราที่นี่กันนะคะส่วนคืนนี้พลาดไปได้เลยทีเดียวสามีตีตรานะคะ
อืม อืม เนาะฟังแล้วสะอึกเลยนะไม่รู้ว่าความว่ารักมันจะเพียงพอสำหรับเราหรือเปล่านะครับ